สวัสดีครับวันนี้น้องเวอยู่บ้านยานยาวครับผมอำเภอคีรีรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมวันนี้ก็ซื้อหนึ่งแปลงครับผมวันนี้ทำสัญญาแล้วก็เจ้าของสวนนั้นคนมีตั้งมันพื้ใจดีมันเพื่อได้สัญญาไม่ต้องทำก็ได้ลบไปมาคอยมาค้อนมาผมบอกวันนี้ต้นดีวันนี้นะผมจ่ายหมดเลยแล้วก็ผมเซ็ตตรงไหนมาคอยมาค้อนเลยต้นที่โปรตอนไหนก็โทรบอกอันนี้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปเรียบร้อย ทีนี้แกว่า ได้หลายตั้งในโรงเรียนเรียนของแกช่วยไหมว่าค้อนควายนี่ค้อนเล่นๆนักกี่ริบไรว่าโรงเรียนแล้ว ราคาดีเรียนปีนี้ก็ ลูกค้าท่านไหนที่ขายไม้ก็โทรหาน้องเป้นะผมโทรมาผมว่าโทรมาค่ายๆเลยกันเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดห้าเจ็ดเก้าสองสองแปดสี่สี่โทรมาถึงอะคือถ้าตั้งใจที่ค่ายได้ซื้อได้ค่ายแน่นอน ลูกค้าบางคนก็อยากดูราคาก็ ดูรูปปรึกษาพูดคุยกันก่อนถ้าคนตั้งใจที่ค่ายผมมาตรงนี้ผมรู้สึกว่าเย็นสัมผัสได้เลยว่าเออ ได้ซื้อแน่นอนไปแล่งเจ้าของเราก็แล่งใจใจจริงใจเจ้าของว่าราคาประมาณนั้นต่อรองพูดคุยกัน ถ้าแผงในไม่ได้ซื้อแต่ข้าวมันไม่ยากนับนี่ไม้ค่ายได้ห้าแสนโบะสองล้านพอเราโตแล้วล้านก็ยังไม่ค่ายเลยแต่ยิ่งเราก็ไม่ใช่ซื้อล้านนั้นไม่ได้ซื้อทำไรซื้อขาดทุนไปตั้งห้าแสนก่อน เมื่อแผงในก็ได้ซื้อมาก็ดูเออไม้ก็ราคาไล่ๆเขาต้องโบะเพื่ออยู่เลยมาไม่เคยยาค่ายโทษยาข้องมาคนยาค่ายเพลงผมอยากซื้อโทษแต่วันซื้อไม่ได้คู่แข่งมาคู่แข่งธุรกิจน่ะ บางคนก็ปรึกษากันก่อนพูดคุยบางคนว่าตัวเองมีไม้ไม้มีฮิตเดียวนี่ แล้วกี่บาทได้ยาโลขายมาก็ฮิตเดียวไม่ปุ๊บผมซื้อเพฮิตเดียว ว่าไปแลงก้อนให้ซื้อได้ฮิตเดียวค่ายม้าค่ายม้าค่ายราคาม้าก็ บางคนไปเอาค่ายเพลงเดียวให้เดียวเพลงข้างๆค่ายแล้วผมซื้อเพลงเพลงนี้ค่ายได้ซื้อเพลงแต่ไม่แต่มาค้อนไม่ทันแต่วันนี้เจ้าของใจดีว่าค้อนตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องทำสัญญาผมทำสัญญาจ่ายหมดเลยเดี๋ยวก่อนมาค้อน ที่โทรที่โทรมาก็ ให้ตั้งใจค่ายเลยกัน ที่ขายไม้คิดถึงน้องเป้กันนะครับผมครับสวัสดีครับ